มุตโตทัย โอวาทธรรม โดยหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ตอนที่3 สีลังสีลาวิยะ ศีลคือความปกติ อุปมาได้เท่ากับหิน ซึ่งเป็นของหนักและเป็นแก่นของดิน แม้ว่าจะมีวาตธาตุมาเป่าสักเท่าใด ก็ไม่มีการสะเทือนหวั่นไหวเลย แต่ว่าเราจะสำคัญถือเพียงคำว่าศีลเท่านั้น ก็จะทำให้เรางมงาย ต้องให้รู้จักเสียว่า ศีลนั้นอยู่ที่ไหน มีตัวตนเป็นอย่างไร อะไรเล่าเป็นตัวศีล ใครเป็นผู้รักษา ถ้ารู้จักว่าใครเป็นผู้รักษาแล้ว ก็จะรู้จักว่าผู้นั้นเป็นตัวศีล ถ้าไม่เข้าใจเรื่องศีลก็จะงมงายไปถือศีลเพียงนอกๆเดี๋ยวก็ไปหาเอาที่นั่นที่นี่ จึงจะมีศีล ไปขอเขาที่นั่นที่นี่จึงมี เมื่อยังเที่ยวหาเที่ยวขออยู่ ไม่ใช่หลงศีลดอกหรือ ไม่ใช่ศีลพัตตปามาสถือนอกๆลูบๆคำๆอยู่หรือ อิทังสัจจาภินิเวสทิฏฐิ จะเห็นความงดงามของตนว่าเป็นของจริงเที่ยงแท้ ผู้ไม่หลงย่อมไม่ไปเที่ยวขอเที่ยวหา และเข้าใจแล้วว่า ศีลก็อยู่ที่ตนนี่ จะรักษาโทษทั้งหลายก็ตนเป็นผู้รักษา ดังที่ว่า เจตนาหัง ภิกขเว สีลังวัฏามิ เจตนาเป็นตัวศีล เจตนาคืออะไร เจตนานี้ต้องแปลงอีกจึงจะได้ความ ต้องเอาสระเอมาเป็นอิ เอาตอเต่าสะกดเข้าไป เรียกว่าจิตตัง คือจิตใจ คนเราถ้าจิตใจไม่มีก็ไม่เรียกว่าคน มีแต่กายจะสำเร็จการทำอะไรได้ ร่างกายกับจิตต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เมื่อจิตใจไม่เป็นศีล กายก็ประพฤติไปต่างๆ จึงกล่าวได้ว่า ศีลมีตัวเดียว นอกนั้นเป็นแต่เรื่องโทษที่ควรละเว้น โทษ5 โทษ8 โทษ10 โทษ227 รักษาไม่ให้มีโทษต่างๆ ก็สำเร็จเป็นศีลตัวเดียว รักษาผู้เดียวนั้นได้แล้ว ก็ไม่มีโทษเท่านั้นเอง ก็จะเป็นปกติแนบเนียนไม่หวั่นไหว ไม่มีเรื่องหลงหาหลงขอ คนที่หาขอต้องเป็นคนทุกข์ไม่มีอะไรจึงเที่ยวหาขอ เดี๋ยวก็กล่าว ยาจามิยาจามิ ขอแล้วขอเล่าขอเท่าไหร่ยิ่งไม่มียิ่งอดอยากยากเข็นเราได้มาแล้วมีอยู่แล้วซึ่งกายกับจิต รูปกายก็เอามาแล้วจากบิดามารดาของเรา จิตก็มีอยู่แล้วชื่อว่าของเรามีพร้อมบริบูรณ์แล้วจะทำให้เป็นศีลก็ทำเสียไม่ต้องกล่าวว่าศีลมีอยู่ที่นู่นที่นี่ การนั้นจึงจะมีการนี้จึงจะมี ศีลมีอยู่ที่เรานี้แล้ว อักกาลิโก รักษาได้ไม่มีการได้ผล ก็ไม่มีการ เรื่องนี้ต้องมีหลักฐานพร้อมอีก เมื่อครั้นพุทธกาลนั้นพวกปัญจวัคคีย์ก็ดีพระยสะและบิดามารดาภรรยาเก่าของท่านก็ดี ภัททวัคคีย์ก็ดี ชฎิลทั้งบริวารก็ดีพระเจ้าพิมพิสารและราชบริพาร12นหุตก็ดี ก่อนจะฟังพระธรรมเทศนาพระองค์เทศนาไปทีเดียว ทำไมท่านเหล่านั้นจึงได้สำเร็จมรรคผล ศีลสมาธิปัญญาของท่านเหล่านั้นมาแต่ไหน ไม่เห็นพระองค์ตรัสบอกให้ท่านเหล่านั้นขอเอาศีลสมาธิปัญญาจากพระองค์ เมื่อได้ลิ้มรสธรรมเทศนาของพระองค์แล้ว ศีลสมาธิปัญญา ย่อมมีขึ้นในท่านเหล่านั้นเอง โดยไม่มีการขอ และไม่มีการเอาให้มัคคะสามัคคี ไม่มีใครหยิบยกให้กัน จิตดวงเดียวเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาฉะนั้นเราไม่หลงศีลจึงเป็นวิญญูชนอันแท้จริง 20 ปาติโมกขสังวรศีล พระวินัยห้าพระคัมภีร์ส่งเคราะห์ลงมาในปาติโมกขุทเทศ เมื่อปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระวินัยย่อมข้ามไม่ได้ ผู้ที่ปฏิบัติถูกต้องตามพระวินัยแล้ว โมกขัง ชื่อว่าเป็นทางข้ามพ้นวัฏฏะได้ ปาติโมกข์นี้ก็ยังส่งเคราะห์เข้าไปในวิสุทธิมรรคอีกเรียกว่า ปาติโมกขสังวรศีลในศีลนิเทศ ศีลนิเทศนั้นกล่าวถึงเรื่องศีลทั้งหลายคือ ปาติโมกขสังวรศีล1อินทริยสังวรศีล1ปัจจัยสันนิสสิทธิศีล1 อาชีวปริสุทธิศีลหนึ่ง และอีกสองคัมภีร์นั้นก็คือ สมาธินิเทศและปัญญานิเทศ วิสุทธิมรรคทั้งสามพระคัมภีร์นี้ ส่งเคราะห์เข้าในมรรคทั้งแปด มรรคแปดส่งเคราะห์ลงมาที่สิกขาทั้งสามคือ ศีล สมาธิ ปัญญา เมื่อจะกล่าวถึงเรื่องมรรคแล้ว ความประโยคพยายามปฏิบัติดัดตนอยู่ ชื่อว่าเดินมรรคสติปัฏฐานทั้งสี่ ก็เรียกว่ามรรคอริยสัจสี่ ก็ชื่อว่ามรรค เพราะเป็นกิริยาที่ยังทำอยู่ ยังมีการดำเนินอยู่ดังภาษิตว่า สัจจานังจตุโรปทา ขีณาสวาชุติมันโต เตโลเกปรินิพพุตา สำหรับเท้าต้องมีการเดิน คนเราต้องไปด้วยเท้าทั้งนั้น ฉะนั้นสัจจะทั้งสี่ก็ยังเป็นกิริยาอยู่เป็นจรณะ เครื่องพาไปถึงวิสุทธิธรรม วิสุทธิธรรมนั้นอยู่ที่ไหน มรรคสัจจะอยู่ที่ไหน วิสุทธิธรรมก็ต้องอยู่ที่นั่น มรรคสัจจะไม่มีอยู่ที่อื่น มโนเป็นมหาฐาน มหาเหตุ วิสุทธิธรรมจึงต้องอยู่ที่ใจของเรานี่เอง ผู้เจริญมรรคต้องทำอยู่ที่นี่ ไม่ต้องหาที่อื่น การหาที่อื่นอยู่ชื่อว่ายังหลง ทำไมจึงหลงไปหาที่อื่นเล่า ผู้ไม่หลงก็ไม่ต้องไปหาทางอื่น ไม่ต้องหากับบุคคลอื่น ศีลก็มีในตน สมาธิก็มีในตน ปัญญาก็มีอยู่กับตน ดังบาลีว่า เจตนาหัง ภิกขเว สีลังวัฏามิ เป็นต้น กายกับใจเท่านี้ประพฤติปฏิบัติเป็นศีลได้ ถ้าไม่มีกายกับจิต จะเอาอะไรมาพูดออกว่าศีลได้ คำที่ว่าเจตนานั้น เราต้องเปลี่ยนเอาสระเอขึ้นบน เป็นสระอิ เอาตัวต่อเต่าสะกดเข้าไป ก็พูดว่าจิตตัง เป็นจิต จิตเป็นผู้คิดงดเว้น เป็นผู้ระวังรักษา เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ ซึ่งมรรคและผลให้เป็นไปได้ พระพุทธเจ้าก็ดี พระสาวกขีณาสวเจ้าก็ดี จะชำระตนให้หมดจดจากกิเลสทั้งหลายได้ ท่านก็มีกายกับจิตทั้งนั้น เมื่อท่านจะทำมรรคและผลให้เกิดมีได้ก็เป็นอยู่ที่มี คือที่กายกับจิต ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า มรรคอยู่ที่ตนของตนนี่เอง เมื่อเราจะเจริญซึ่งสมถะหรือว่าวิปัสสนา ก็ไม่ต้องหนีกายกับจิตไม่ต้องส่งนอก ให้พิจารณาอยู่ในตนของตน เป็นโอปนยิโก แม้จะเป็นของที่มีอยู่ภายนอก เช่น รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เป็นต้น ก็ไม่ต้องส่งออกเป็นนอกไป ต้องกำหนดเข้ามาเทียบเคียงตนของตน พิจารณาอยู่ที่ปัจจตังเวทิตโพ วินยูหิ เมื่อรู้ก็ต้องรู้เฉพาะตน รู้อยู่ในตน ไม่ได้รู้มาแต่นอก เกิดขึ้นกับตน มีขึ้นกับตน ไม่ได้มาจากที่อื่น ไม่มีใครเอาให้ ไม่ได้ขอมาจากผู้อื่น จึงได้ชื่อว่า ญาณทัสนัง วิสุทธัง อโหสิ เป็นความรู้เห็นที่บริสุทธิ์แท้ 21 เรื่องธรรมคติวิมุตติ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มิใช่ว่าพระองค์จะมีปัญญาพิจารณาเอาวิมุตติธรรมให้ได้วันหนึ่งวันเดียว พระองค์ทรงพิจารณามาแต่ยังเป็นฆราวาสอยู่หลายปี นับแต่ครั้งที่พระองค์ได้ราชาภิเษกเป็นกษัตริย์ พวกพระญาติพระวงศ์ได้แต่งตั้งพระองค์เป็นผู้ใหญ่ เป็นหัวหน้าปกครองดูแลประชาราษฎร เมื่อพระองค์ได้เป็นเช่นนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่นอนใจ จำเป็นที่พระองค์จะต้องคิดใช้ปัญญาพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ในการปกครองป้องกันราษฎรในอาณาจักร และการรักษาครอบครัว ตลอดถึงพระองค์จะต้องทรงคิดรอบคอบเสมอ ถ้าไม่ทรงคิดไม่มีพระปัญญา ไฉนจะปกครองบ้านเมืองประชากรให้ผาสุกสบายได้ แม้พระองค์เองก็จะดำรงตำแหน่งหน้าที่ของพระองค์ไว้ไม่ได้ เมื่อพระองค์ทรงคิดในเรื่องของผู้อื่น และเรื่องของพระองค์เองเสมอ แล้วปัญญาวิวัฒน์ของพระองค์จึงเกิดขึ้นว่า เราปกครองบังคับบัญชาได้ ก็มีแต่การบ้านการเมืองเท่านี้ ส่วนการเกิด แก่ เจ็บ ตายเล่า เราบังคับบัญชาไม่ได้เสียแล้ว จะบังคับบัญชาไม่ให้สัตว์ทั้งหลายเกิดก็ไม่ได้ เมื่อเกิดแล้ว จะบังคับไม่ให้ชราก็ไม่ได้ จะบังคับไม่ให้เจ็บป่วยไข้ เป็นโรคาพาธก็ไม่ได้ จะบังคับไม่ให้ตายก็ไม่ได้ เราจะบังคับความแก่ ความเจ็บ ความตายของผู้อื่นก็ไม่ได้ แม้แต่ตัวเราเองเล่าก็บังคับไม่ได้ ทรงพิจารณาเป็นอนุโลมและปฏิโลม กลับไปกลับมาพิจารณาเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดความสลดสังเวชและท้อพระทัยในการที่จะอยู่เป็นผู้ปกครองราชสมบัติต่อไป การที่อยู่ในฆราวาสรักษาสมบัติเช่นนี้เพื่อต้องการอะไร เป็นผู้มีอำนาจเท่านี้มีสมบัติข้าวของเช่นนี้จะบังคับหรือจะซื้อหรือประกัน ซึ่งความเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่ได้ จึงทรงใคร่ครวญไปอีกว่า เราจะทำอย่างไรจึงจะหาทางพ้นจากความเกิดแก่เจ็บ ตายนี้ได้ จึงได้ความอุปมาขึ้นว่า ถ้ามีร้อนแล้วก็ยังมีเย็นเป็นเครื่องแก้กันได้ มีมืดแล้วก็ยังมีสว่างแก้กัน ถ้ามีการเกิดแก่เจ็บตายแล้วอย่างไรก็คงมีทาง ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเป็นแน่ จึงได้ทรงพยายามใคร่ครวญหาทางที่จะแก้เกิดแก่เจ็บตายให้จงได้ แต่ว่าการจะแก้เกิดแก่เจ็บตายนี้ เราอยู่ในฆราวาสเช่นนี้คงจะทำไม่ได้ เพราะฆราวาสนี้เป็นที่คับแคบใจยิ่งนัก มีแต่การออกหนีเสียจากการครองราชสมบัติไปบรรพชา จึงสามารถจะทำได้ ครั้นทรงคิดเช่นนี้แล้วต่อมาวันหนึ่ง พอถึงเวลากลางคืนพวกนางสนมทั้งหลายพากันมาบำรุงบำเรอพระองค์อยู่ด้วยความบำเรอทั้งหลาย ในเวลาที่นางสนมทั้งหลายยังบำเรออยู่นั้นพระองค์ทรงบรรทมหลับไปก่อน ครั้นใกล้เวลาพระองค์จะทรงตื่นขึ้นจากพระบรรทมนั้น พวกนางสนมทั้งหลายก็พากันหลับเสียหมด แต่ไฟยังสว่างอยู่ เมื่อนางสนมที่บำเรอหลับหมดแล้ว เผอิญพระองค์ทรงตื่นขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาที่พระองค์ทรงคิดไม่เลิกไม่แล้วนั้นทำให้พระทัยของพระองค์พลิกขณะ เลยเกิดอุคหนิมิตขึ้นลืมพระเนตร แล้วทอดพระเนตรแลดูพวกนางสนมทั้งหลายที่นอนหลับตาอยู่นั้นเป็นซากอสุภะไปหมด เหมือนกับเป็นซากศพในป่าช้าผีดิบ จึงทำให้เกิดความสลดสังเวชเหลือที่จะทนอยู่ได้ จึงรำพึงกับพระองค์เองว่าเราอยู่ที่นี่จะว่าเป็นที่สนุกสนานอย่างไรได้ คนทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นซากศพในป่าช้าทั้งหมด เราจะอยู่ทำไม จำเราจะต้องออกบรรพชาในเดี๋ยวนี้ จึงทรงเครื่องฉลองพระองค์ถือพระขรรค์ แล้วออกไปเรียกนายชนะอำมาตย์ผู้เป็นนายม้า ให้ไปเอาม้ามาพาพระองค์ออกจากเมืองไป เมื่อนายชนะนำม้ามาแล้ว พระองค์ก็ทรงม้าโดยมีนายชนะอมาตย์นำทาง เสด็จหนีออกจากเมืองไปโดยไม่ต้องให้ใครรู้จัก ครั้นรุ่งแจ้ง ก็บรรลุถึงแม่น้ำอโนมานที ทรงข้ามฝั่งแม่นาที แล้วก็ถอดเครื่องประดับและเครื่องฉลองพระองค์ที่ทรงมาออกเสีย ทรงส่งเครื่องประดับทั้งหมดให้นายชนะ ตรัสสั่งให้กลับไปเมืองพร้อมด้วยอัศวราชของพระองค์ ส่วนพระองค์ได้ทรงพระขรรค์ตัดพระเมาลีและพระมัสสุ ทรงอธิษฐานบรรพชาแต่พระองค์เดียว เมื่อทรงเป็นบรรพชิตแล้วก็สาะแสวงหาศึกษาไปก่อน คือไปศึกษาอยู่ในสำนักอาลาลดาบสและอุทกดาบส ครั้นไม่สมประสงค์ จึงทรงหลีกไปแต่พระองค์เดียว ไปอาศัยอยู่ราวป่า ใกล้กับแม่น้ำเนรัญชลา แขวงอุรุเวลาเสนานิคม ได้มีปัญจวัคคีย์ไปอาศัยด้วย พระองค์ได้ทรงทำประโยค พยายามทำทุกกลกิริยาอย่างเข้มแข็งจนถึงสลบ และยอมตายแต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อพระองค์ได้สติแล้ว ทรงพิจารณาอีกว่า การที่เรากระทำความเพียรนี้ จะมาทรมานแต่กายอย่างเดียวเท่านี้ไม่ควร เพราะจิตกับกายเป็นของอาศัยกัน ถ้ากายไม่มีจะเอาอะไรไปทำประโยคพยายาม และถ้าจิตไม่มี กายนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนั้นพระองค์จึงทรงบำรุงร่างกาย พอให้มีกำลังแข็งแรงขึ้นพอสมควร จึงเผอิญปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพร้อมกันหนีไป ปัญจวัคคีย์หนีไปแล้ว พระองค์ก็ได้ความวิเวกโดดเดี่ยวแต่ผู้เดียว ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร จึงได้เร่งพิจารณาอย่างเต็มที่ เมื่อถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน6ปีละกา ในตอนเช้า รับข้าวมธุปายาสของนางสุชุดาเสวยเสร็จแล้ว ก็พักผ่อนอยู่ตามราวป่านั้น ใกล้จะพบค่ำแล้ว จึงเสด็จดำเนินมาพบโสตถิยพราหมณ์ ได้ถวายหญ้าคา8กำแก่พระองค์ พระองค์รับแล้วก็มาทำเป็นที่นั่ง ภายใต้ต้นอัสสัตถพฤกษ์ ผินพระพักตร์ไปทางบุรพาทิศ ผินพระปฤษฎางค์เข้าหาต้นไม้นั้น เมื่อพระองค์ประทับนั่งเรียบร้อยแล้ว จึงได้พยุงพระหฤทัยให้เข้มแข็ง ได้ทรงตั้งสัจจาธิษฐานมั่นในพระหฤทัยว่า ถ้าเราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตามความต้องการแล้ว เราจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ แม้เลือดและเนื้อจะแตกทำลายไป ยังเหลืออยู่แต่ตัจจะและอัตถิก็ตามที ตอนนั้นไปจึงเจริญสมถะและวิปัสสนาปัญญา ทรงกำหนดพระอานาปานสติเป็นขั้นต้น ในตอนต้นนี้แหละ พระองค์ได้ทรงชำระนิวรณ์ธรรมเต็มที่ เจ้าเวทนาพร้อมทั้งความฟุ้งซ่านได้มาประสบแก่พระองค์อย่างสาหัส ถ้าพูดว่ามารก็ได้แก่พวกขันธมาร มัจจุราช กิเลสมาร เข้ารังควานพระองค์ แต่ว่าสัจจาธิษฐานของพระองค์ยังเที่ยงตรงมั่นคงอยู่ สติและปัญญายังพร้อมอยู่ จึงทำให้จำพวกนิวรณ์เหล่านั้นระงับไป ปีติ ปัสสัทธิสมาธิได้เกิดแล้วแก่พระองค์ จึงได้กล่าวว่า พระองค์ทรงชนะพญามาลาธิราชในตอนนี้เป็นปฐมญาณ เมื่อออกสมาธิตอนนี้ ได้เกิดบุพเพนิวาสานุสติญาณ เมื่อพิจารณาไปก็ไม่เห็นที่สิ้นสุด จึงกลับจิตทวนกระแสเข้ามาพิจารณาผู้มันไปเกิด ใคร่ควรไปมาไปมา จิตก็เข้าภวังค์อีก เมื่อออกจากภวังค์แล้ว จึงเกิดจุตูปปาตญาณขึ้นในยามที่สอง คือมัชฌิมยาม ทรงพิจารณาไปตามความรู้ชนิดนี้ ก็ยังไม่มีความสิ้นสุด จึงทรงทวนกระแสจิตเข้ามาใคร่ควรอยู่ในเรื่องของผู้พาเป็นไป พิจารณากลับไปกลับมา ในปฏิจจสมุปบาทปัจจยาการ จนจิตของพระองค์เกิดความเบื่อหน่ายสลดสังเวชเต็มที่แล้ว ก็ลงสู่ภวังค์ถึงฐีติธรรมภูตธรรม จิตตอนนี้ถอยออกมาแล้ว จึงตัดสินขาดทีเดียว จึงยัตติว่าอาสวัคยายาน ทรงทราบว่าจิตของพระองค์สิ้นแล้วจากอาสวะ พ้นแล้วจากบ่วงแห่งมาร ไม่มีเกิด แก่ เจ็บ ตาย พ้นแล้วจากทุกข์ ถือเอกันตบรมสุข สันติวิหารธรรม วิเวกธรรม นิโรธธรรม วิมุตติธรรม นิพพานธรรม 22 เรื่องอัจฉริยะอัพภูตธรรม สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบรมศาสดาของพวกเรา เมื่อพระองค์ยังเป็นท้าวสีทารส หรือสิทธัตถราชกุมาร เสวยราชสมบัติอยู่ ทรงพิจารณาจตุนิมิตสี่ประการ จึงบันดาลให้พระองค์เสด็จออกสู่มหาภิเนษกรม ทรงบรรพชา ทรงอธิษฐานบรรพชา ที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานที เครื่องสมณบริขารมีมาเอง เลื่อนลอยมาสวมพระกายเองทรงเพศเป็นบรรพชิตสมณสารูปสำเร็จด้วยบุญญาภินิหารของพระองค์เอง จึงเป็นการอัศจรรย์ไม่เคยมีไม่เคยเห็นมาก่อน จึงเป็นเหตุให้พระองค์อัศจรรย์พระทัยไม่ถอยหลังในการประกอบความเพียร เมื่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ครั้งทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตภาวนาก็ท้อถอยตลอดเวลา6 ปี ได้ตรัสรู้สัจธรรมของจริงโดยถูกต้องแล้วก็ยิ่งเป็นเหตุให้พระองค์ทรงอัศจรรย์ในธรรมที่ได้ตรัสรู้แล้วนั้นอีกเป็นอันมาก ในหมู่ปฐมสาวกนั้นเล่าก็ปรากฏเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์เหมือนกันเช่นปัญจวัคคีย์ก็ดีพยาสะและสหายของท่านก็ดีพระสาวกอื่นๆที่เป็นเอหิภิกขุก็ดี เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาแล้ว ได้สำเร็จมรรคผล และทูลขอบรรพชาอุปสมบทกับพระองค์ พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ออกเปล่งพระวาจาว่า เอหิภิกขุ ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยเรากล่าวดีแล้ว เพียงเท่านี้ก็สำเร็จเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา อัฐบริขารเลื่อนลอยมาสวมสอดกายทรงเพศเป็นบรรพชิตสมณสารูป มีรูปอันน่าอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง สาวกเหล่านั้นก็อัศจรรย์ตนเองในธรรมอันไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็น อันสำเร็จแล้วด้วยบุญญฤทธิ์และอำนาจพระวาจา อิทธิปาฏิหาริย์ของพระบรมศาสดาท่านเหล่านั้นจะกลับคืนไปบ้านเก่าได้อย่างไร เพราะจิตของท่านเหล่านั้นพ้นแล้วจากบ้านเก่า และอัศจรรย์ในธรรมอันตนรู้ตนเห็นแล้ว ทั้งบริขารที่สวมสอดกายอยู่ก็เป็นผ้าบังสุกุลอย่างอุกฤษ ครั้นต่อมาท่านเหล่านั้นไปประกาศพระพุทธศาสนา มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสใคร่จะบวช พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงอนุญาตให้พระสาวกบวชด้วยติสรณะคมนูปสัมปทาสำเร็จด้วยการเข้าถึงสรณะทั้งสามคืออุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นภิกษุเต็มที่ ครั้นต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระญาณเล็งเห็นการไกล จึงทรงมอบความเป็นใหญ่ให้แก่สงฆ์ทรงประทานยติจตุตถกรรมอุปสัมปทาไว้เป็นแบบฉบับ อันหมู่เราผู้ปฏิบัติได้ดำเนินตามอยู่ทุกวันนี้ ได้พากันมาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา อุทิศเฉพาะพระศาสดา พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วทำความภาคเพียรประโยคพยายามไปโดยไม่ต้องถอยแล้ว ก็คงจะได้รับความอัศจรรย์ใจ ในพระธรรมวินัยบ้างเป็นแน่ ไม่น้อยก็มาก ตามวาสนาบารมีของตน โดยไม่ต้องสงสัยเลย 23 เรื่องวาสนา กุศลวาสนา อกุศลวาสนา อัพยากตวาสนา อัธยาศัยของสัตว์เป็นมาแล้วต่างๆคือ ดี เลว และกลางๆ วาสนาก็เป็นไปตามอัธยาศัย คือวาสนาที่ยิ่งกว่าตัว วาสนาเสมอตัว วาสนาที่เลวทราม บางคนเป็นผู้มีวาสนายิ่งในทางดีมาแล้ว แต่คบกับคนพาล วาสนาอาจเปลี่ยนคนพาลได้ บางคนวาสนายังอ่อน แต่คบกับบัณฑิต วาสนาก็เลื่อนไปเป็นบัณฑิต บางคนคบมิตรเป็นกลางๆ ไม่ดีไม่ร้าย ไม่หายนะ ไม่เสื่อมทราม วาสนาก็พอประมาณ สถานะกลาง ฉะนั้นบุคคลพึงพยายามคบบัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ 24 เรื่องสนทนาธรรมตามกาลเป็นมงคลอุดม กาเลนะธัมมัสสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง การปรึกษาไต่ถามหรือการสดับธรรมตามกาลตามสมัย พระบรมศาสดาตรัสว่า เป็นมงคลความเจริญอันอุดมเลิศ หมู่เราต่างคนต่างก็มุ่งหน้าเพื่อศึกษามาเองทั้งนั้น ไม่ได้ไปเชื้อเชิญนิมนต์มา ครั้นมาศึกษามาปฏิบัติ ก็ต้องทำจริง ปฏิบัติจริง ตามเยี่ยงอย่างพระบรมศาสดาเจ้า และพระสาวกขีณาสวะเจ้า ผู้ปฏิบัติมาก่อน เบื้องต้น พึงพิจารณาสัจธรรม คือของจริงทั้งสี่ได้แก่ เกิด แก่ เจ็บ ตาย อันท่านผู้เป็นอริยบุคคล ได้ปฏิบัติกำหนดพิจารณามาแล้ว เกิดเราก็เกิดมาแล้ว คือร่างกายอันเป็นอยู่นี้ มิใช่ก้อนเกิดหรือ แก่ เจ็บ ตาย ก็ก้อนนี้แหล เมื่อเราพิจารณาอยู่ในอริยาบถทั้งสี่ เดินจงกรมบ้าง ยืนกำหนดพิจารณาบ้าง นอนกำหนดพิจารณาบ้าง จิตจะรวมเป็นสมาธิ รวมน้อยก็เป็นขณิกสมาธิ คือ จิตรวมลงสู่ภวังค์หน่อยหนึ่ง แล้วก็ถอนออกมา ครั้นพิจารณาอยู่ไม่ถอน จนปรากฏเป็นอุคคหนิมิต จะเป็นนอกก็ตาม ในก็ตาม ให้พิจารณานิมิตนั้น จนจิตวาง นิมิตรวมลงสู่ภวังค์ ดำรงอยู่นานพอประมาณแล้ว ถอยออกมา สมาธิในชั้นนี้เรียกว่า อุปจารสมาธิ พึงพิจารณานิมิตนั้นเรื่อยไป จนจิตรวมลงสู่ภวังค์เข้าถึงฐีติจิต เป็นอัปปนาสมาธิปฐมฌาน ถึงซึ่งเอกัคคตาความมีอารมณ์เดียว ครั้นจิตถอยออกมาก็พึงพิจารณาอีกแล้วอีกเล่า จนขยายส่วนแยกส่วนเป็นปฏิภาคนิมิตได้ต่อไป คือพิจารณาว่า ตายแล้วมันจะเป็นอะไรไปอีก มันจะต้องเปื่อยเน่าผุพัง ยังเหลือแต่ร่างกระดูก กำหนดทั้งภายในคือกายของตน ทั้งภายนอกคือกายของผู้อื่น โดยให้เห็นส่วนต่างๆของร่างกายว่า ส่วนนี้เป็นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เส้นเอ็นน้อยใหญ่มีเท่าไหร่ กระดูกท่อนน้อยท่อนใหญ่มีเท่าไหร่ โดยชัดเจนแจ่มแจ้ง กำหนดให้มันยืน เดิน นั่ง นอน แล้วแตกสลายไป สู่สภาพเดิมของมัน คือไปเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ ถึงฐานะเดิมของมันนั่นแหล เมื่อกำหนดพิจารณาอยู่อย่างนี้ ทั้งภายนอก ทั้งภายใน ทำให้มาก ให้หลาย ให้มีทั้งตายเก่า ตายใหม่ มีแร้งกาสุนัขยื้อแย่งกัดกินกันอยู่ ก็จะเกิดปีชาญาณขึ้น ตามแต่วาสนาอุปนิสัยของตนดังนี้แล